สวัสดีครับแฟนคลับผู้ติดตามนะครับช่วงนี้ลุงโตโน่อาจจะได้ลงคลิปน้อยเพราะว่าไปทำเหมารับจ็อบ ติดตั้งเดินสายไฟในในอาคารเนาะ ก็ออกไปทำงานในช่วงบ่ายกลับเย็นๆทุกวันนะครับ กลับทีก็ ลองดู ว่างๆครับไม่รู้จะทำอะไรก็รับเหมา งานรับเหมาตามหมู่บ้าน ติดตั้งเดินสายไฟในบ้านนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ คิดแพงเป็นพิเศษ ค่ำคืนนี้ก็ค่ำคืนวันที่ห้านะครับ เรื่ององครักษ์เสื้อลายตอนที่สามการลงทัณฑ์ของฮ่องเต้ จูหยวนจางตรัสถามเสียงแหบแห้งว่าเทียบกันแล้วเจ้ากับทั่วป๋าเฟิงเป็นเช่นไรหรือตอนแรกอินชีตกตะลึงจากนั้นถึงเข้าใจไม่กล้าตอบสุ่มสี่สุ่มห้าสมองแล่นชิวชิวขบคิดพิจารณาจุดประสงค์ที่จูหยวนจางรับสั่งถามเช่นนี้อย่างรวดเร็วอินชีทูลตอบว่า ด้านความสามารถการปกครองกลยุทธ์การทหารการทำศึกอย่างองอาจอินชีล้วนสู้ทั่วป๋าเฟิงมิได้พะเยาค่ะ จูหยวนจางหรี่พระเนตรสายพระเนตรเฉียบคมเหลือบไปนอกท้องพระโรงสักครู่ก็ทรงสวนนิดแล้วเอ่ยว่า กลยุทธ์การทหารก็สู้มิได้หรือเกรงว่าจะไม่รอยยิ้มครุ่นคิดบางๆปรากฏขึ้นบนพระพักตร์ของจูหยวนจางด้านกลยุทธ์การทหารเจ้าเป็นถึงบุตรชายของสวีตาสวีอินฉีเอ่ยขึ้นขัดอย่างได้จังหวะตระกูลขุนพลไม่จำเป็นต้องมีแต่ลูกพยัคฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งชั่วพริบตานั้นความคิดอินชีก็วิ่งแล่นไปมาจับร่องรอยความคิดเพียงชั่วครู่ของจูหยวนจางอย่างเฉียบแหลมต้องการใช้หัวข้อนิยมเข้าความผิดของผู้ตรวจการวังหลวงหรือจะคุยเรื่องแต่งตั้งองค์รัชทายาทหรือไม่ก็เป็นทั้งสองอย่างอินชียิ้มแย้มอย่างเข้าใจกล่าวเปลี่ยนหัวข้อว่าแต่ด้านการคิดวิเคราะห์ทั่วป๋าเฟิงสู้กระหม่อมไม่ได้พะยะค่ะจูหยวนจางทรงสวนแล้วตรัสถามว่าการคิดวิเคราะห์มีประโยชน์อันใดก็ทำได้แค่โอ้อวดชั่วคราวว่าโวหารดีไม่ได้มีประโยชน์ส่งเสริมอันใดกับเรื่องเลยอินชีตอบยิ้มยิ้มว่า นอกจากการคิดวิเคราะห์แล้วที่เหลือล้วนแต่เป็นความสามารถเล็กน้อยไม่คู่ควรให้ภาคภูมิใจที่อินชีพึ่งพาได้คือความสามารถในการสืบสวนคดีพะยะค่ะจูหยวนจางค่อยๆผงกกระเสียนอย่างพึงพอใจอินชีเอ่ยต่อว่าทั่วป่าเฟิงไม่จำชองการหาเบาะแสแต่กระหม่อมทำได้จูหยวนจางตรัสผู้คิดตื้นเขินจะพูดออกมาผู้คิดล้ำลึกจะเก็บไว้ข้างในหากผู้ตรวจการทั้งหลายตรัสได้เช่นนี้ก็คงไม่ถึงกับต้องหาเรื่องวุ่นวายกับเรื่องเล็กน้อยทั้งวันเบิกตัวโป้ยกลางท้องโพรง เบิกตัวโบยกลางท้องพระโรง อินฉียืนยืนนิ้วชี้ไปทางหลงชิ่งที่ยืนอยู่อีกฟากในท้องพระโรง ฝ่ายหลังหันหน้าไปทางจูหยวนจางและน้อมตัวลงทั้งสองหมุนกายหันหลังให้การก้าวออกไปหกก้าวฝีเท้าเข้าจังหวะเดินถึงที่ข้างกำแพงพอดิบพอดีต่างฝ่ายต่างโค้งกายหยิบกระบองที่วางอยู่บนแท่นจากนั้นลงมาพร้อมกันหันกลับเดินตรงไปยังกลางท้องพระโรง องครักษ์เสื้อแพร ไม่ใช่ดิองครักษ์เสื้อลายอีกสี่นายเดินมาข้างหน้าอย่างรู้งานสองคนจับแขนจับสองคนจับขาตรึงผู้ตรวจการวังหลวงทางซ้ายไว้ในพื้นอย่างแน่นหนาฝ่าบาทผู้ตรวจการเองก็ไม่ขัดขืนเงยหน้าตะโกนเสียงดังอย่างร้อนรน จักรวรรดิต้ามิงแม้จะเกิดขึ้นจากรากหญ้าแต่ว่ามิอาจยกเลิกธรรมเนียมของบรรพบุรุษเด็ดขาดคำรักผู้ตายว่าฟ้าสงบเคารพจรรยาสี่คำนี้จะขาดมิได้ฝ่าบาทศึกษาตำราความรู้มากมายกลับไม่ใส่ใจวิถีของขงจื้อเมิ่งจื้อผู้ตรวจการวังหลวงเบิกตาโตหอบหายใจไม่หยุดเป็นภาพน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งปากก็คำรามว่าพระองค์ยังมีหน้าไปพบนักปราชญ์ในใต้หล้าอยู่อีกหรือหลังยุคสมัยของฝ่าบาทผ่านพ้นไปเกรงว่าองค์รัชทายาทถูกประชนกลด่าฝ่าบาทโปรดพิจารณาดีๆก่อนพะยะค่ะ คำพูดเหล่านี้กระทั่งอินชียังทนฟังไม่ไหวเหงื่อออกจนชุ่มมือแทนคนผู้นี้แม้ไม่เข้าใจความต่างระหว่างเกินมาสี่คำกับขาดไปสี่คำแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาเข้าใจดีหากมีสี่คำนี้เพิ่มเข้ามาคงไม่พ้นโบยสักสี่สิบทีเป็นแน่เป็นอย่างที่คิด จูยินจางรับสั่งจวงหลู่โบกสี่สิบทีโบยสี่สิบทีจวงลู่ไม่ผิดแน่นี่คือคนที่ทั่วประเพิ่งกำชับให้ลงมือเบาๆหน่อยนั่นเองอินชียืนในท่าที่เท้าข้างหนึ่งอยู่หน้าอีกข้างอยู่หลังหลงชิ่งแอบมองแป๊บหนึ่งก็เข้าใจสัญญาทั้งสองเริ่มสลับกันโบยแผ่นหลังผู้ตรวจการวังหลวงชื่อจวงลู่ผู้นั้นจนร้องโหยหวนออกมาทันที เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดของจวงลู่ดังก้องไปทั่วท้องพระโรงจูหยวนจางทรงทำราวกับมาได้ยินยังคงพิจารณาฎีกาฉบับนั้นต่อ เมื่อโบยครบสี่สิบครั้งจวงลู่ก็นอนหายใจโรยรินอยู่บนพื้นดวงตาเลื่อนลอยปากพึมพำบางอย่างไม่ชัดเจนท่องบางประโยคซ้ำๆไปมาฟองเลือดกระเซ็นทั่วบริเวณก้นต้นขาและแผ่นหลังท่อนล่างจมในกองเลือดขนาดใหญ่องครักษ์เสื้อลายสองนายเดินเข้ามาลากตัวเขาออกไปจากนั้นอีกสองนายก็นำผ้าพื้นดำพื้นหนึ่งออกมายืนแยกซ้ายขวาเช็ดลงตามกระบองทั้งสองจนสะอาดและแล้วกระบองเหล็กสีแดงก็ปรากฏ ก็ประกายราวกับของใหม่ จูหยวนจางทรงพับฎีกาในมือตราเสียงเยียบเย็นฟางเชี่ยวหรู บัณฑิตอายุหนุ่มแน่นอีกคนกลับไม่มีท่าทีกังวลใดๆตอบว่าพะยะค่ะจูหยวนจางตรัสถามว่าเจ้ารู้ความผิดของตนเองหรือไม่ตั้งแต่อดีตบุตรชายย่อมสืบทอดอาชีพของบิดากระหม่อมไม่รู้เป็นความผิดอย่างไรพะยะค่ะจูหยวนจางทรงคาดคั้นความผิดของเจ้าคือการมายุ่งเรื่องในครอบครัวของเจิ้นฎีกาฉบับนี้ของเจ้าใช่หรือไม่ฟางเชี่ยวรู้ตอบเสียงทุ้มต่ำเป็นฎีกาที่กระหม่อมเขียนเองพะยะค่ะจูหยวนจางพิโรธหนักกระทั่งสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการทั้งหกก็ล้วนไม่กล้ายุ่งเรื่องในครอบครัวของเจิ้นนี่ก็คือความผิดโบยสี่สิบปี โอรสสวรรค์ชราภาพทรงตะโกนอย่างโกรธกริ้วก่อนจะกันสะอย่างรุนแรงขันทีรับใช้รีบเข้าไปลูบพระปฤษฎางค์อินชีจึงเพิ่งจะรู้สึกตัวยืนตัวตรงแล้วเริ่มโบยเมื่อกระบองฟาดออกไปเสียงกรีดร้องเจ็บปวดที่คาดคิดไว้กลับไม่ดังขึ้นฟางชิวรู้กัดฟันสู้อินชีแอบด่าในใจว่าคนโง่เขลากระบองฟาดใส่หากทั้งร่างเกร็งแน่นอาการบาดเจ็บภายในก็จะยิ่งรุนแรงมีแต่ทำกล้ามเนื้อผ่อนคลายเท่านั้นถึงจะแลกกับบาดแผลภายนอกเล็กๆน้อยๆได้รักษาตัวเพียงไม่กี่วันก็หายคาดว่าครั้งนี้เมื่อชางเชี่ยวรู้ถูกโบเสร็จขาสองข้างคงจะพิการอินชีคิดในใจว่าเสียดายอีกอย่างฟังชื่อนี้แล้วคุ้นหูยิ่งนักพอโบยไปถึงครั้งที่ห้าในสุดอินชีก็นึกออกว่าคนผู้นี้คือใครชั่วขณะนั้นถึงหน้าเปลี่ยนสีรีบเปลี่ยนการวางเท้าส่งสายตาไปหลงชิ่งเรื่อยๆหลงชิ่งยังไม่เงยหน้าเพ่งสายตาไปแต่ที่แผ่นหลังของฟางเชี่ยวรู้ออกแรงโบยไม่หยุด อินฉีหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ออกแรงที่มือเบาลงแกล้งออกแรงโบยเสียงดังสนั่นแต่ว่าออกแรงเพียงน้อยนิดแต่อีกก้าวยังคงโบยจนเลือดท่วมกายเช่นเดิมฟางเชี่ยวรู้นอนแสวหมดสติอยู่บนพื้นจากนั้นก็ถูกองครักษ์เสื้อแพรคุมตัวออกไปนอกท้องพระโรงทันทีอินฉีถอนหายใจไม่หยุดพวกบัณฑิตนี้ไม่ทนมือทนเท้าเสียจริงๆบ่ายวันนั้นจูหยวนจางไม่ได้มีรับสั่งอะไรอีกอินฉียืนอยู่จนกระทั่งเสียงกลองดังที่ได้เดินเคียงไหล่หลงชิงกลับเข้าเรือน อินฉีนั่งชันขาข้างหนึ่งบนมานั่งรับข้าวหลงชิงตักให้มากวาดข้าวเข้าปากไปพลางก็พูดไปพลางว่าเหตุใดตาเจ้าถึงใช้การไม่ได้เช่นนี้หลงชิงเอ่ยอย่างไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ก่อนหน้านี้เห็นเท้าเจ้าอยู่คู่กันกันนึกว่าบัณฑิตผู้นั้นโบยได้ข้าจะรู้ได้อย่างไรเล่าอินฉีกล่าวว่าช่างเถอะช่างเถอะโบยก็โบยไปแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาเป็นผู้เขียนเรื่องราวในใต้หล้ามักเกิดขึ้นแต่เล็ก แต่ลุกลามจนใหญ่โตฟางเชี่ยวรู้เป็นลูกศิษย์ของซ่งเหลียนที่สอบผ่านเคยฉีเขียนหนังสือได้ยอดเยี่ยมยิ่งนักหลงชิ่งไม่เข้าใจแม้แต่น้อยขี้ผักในชามของอินชีมาแล้วเอ่ยไม่เคยได้ยินเขียนอะไรเช่นนี้ไม่แปลกหรอกที่ถูกโบยอินชีหัวเราะปนกับตัวเองว่าเจ้าฟาดแรงข้าฟาดเบาหากฟาดต่อไปไม่รู้เป็นภาพเช่นไร การสอบเคอจีก็คือระบบการสอบเข้ารับราชการของจีนในสมัยโบราณ หรืออีกชื่อที่รู้จักกันก็คือการสอบจองหวน หากฟาดต่อไปไม่รู้จะเป็นภาพเช่นไรหลงชิงพลันนึกขึ้นได้ว่าทั้งสองออกแรงไม่เท่ากัน บัณฑิตผู้มากพรสวรรค์คนนี้ไม่แน่กลับไปอาจจะขาเป๋ข้างหนึ่งต้องกระโดดขยโยกขยเยกไปมาที่ก็ป้นข้าวออกมาทันทีหัวเราะเยาะว่าข้าฟาดหนักไปหลายรอบน่าจะขาเป๋แล้วละอินชีเอ่ยคำว่าก็มีขาอีกข้างหนึ่งนี่ถ้าพรสวรรค์นี่ถึงกระโดดถีบคนได้อยู่ก็กระโดดถีบคนได้อยู่แหละจากนั้นเขาเลาะลั่นกันเองก็ลงชิงทั้งคู่กินข้าวเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับห้องอินชีไม่พบทัวป๋าเฟิงแต่กลับห้องไปพบว่าชุดองครักษ์เปื้อนเลือดของตนเองหายไปแล้วคาดว่าทัวป๋าเฟิงนำไปสวมหรือไม่ก็นึกรังเกียจอะไรรอสักครู่หนึ่งจนกระทั่งจุดตะเกียงมีเสียงจากนอกสวนมีคันธีน้อยคนหนึ่งมาร้องเสียงแหลม ฝ่าบาทมีพระบัญชาถึงรองผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อลายสวีอินฉี อินฉีขมวดคิ้วไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเวลาเช่นนี้หากจะให้ไปเข้าเวรผู้ที่มาบอกก็ควรจะเป็นองครักษ์เหตุใดจึงสั่งให้ขันทีมาอินฉีตามเสียงเรียกร้องออกไปนอกสวนยัดเงินหยวนเป่าก้อนเล็กใส่มือขันทีน้อยคนนั้นแล้วถามว่าสหายน้อยฝ่าบาทมีรับสั่งอะไรถึงข้าขันทีน้อยคนนั้นยิ้มพลางพินิจอินฉีอย่างมีเลสไน ดึงแขนเขาไว้แล้วตอบว่ามีคนซุบซิบกันลับหลังท่านรองผู้บัญชาการต้องตอบคำถามอย่างระมัดระวังให้มาก อินฉีนิ่งอึ้งรู้สึกกลัวขึ้นในทันใดหรือว่าเรื่องที่สังหารข้าราชการกรมทหารผู้นั้นจากความแตกรับสินบนมีโทษหนักหนาเสียด้วยขณะนั้นตกตะลึงจนพูดอะไรไม่ออกในใจคิดหาทางเอาตัวรอดเป็นสิบนาทีอย่างรวดเร็วแต่เมื่อคบคิดสักครู่ก็ตระหนักได้ว่า ไม่ถูกต้องทั่วปาเฟิงมีทางขายเขาแน่ในใจจึงสงบลงไม่น้อยเขาเดินทางไปท้องพระโรงอย่างหวั่นเกรงพบหวงเฉยเฉิงกำลังซุกมือในแขนเสื้อคำนับอยู่กลางท้องพระโรงส่วนจูเอินเหวินตาแดงก่ำยืนอยู่ข้างโต๊ะทรงงาน ทั่วป๋าเฟิงยืนตัวตรงราวกับสาวเขาสวมชุดองครักษ์ของอินฉีซึ่งชายเสื้ออย่างเปียกชุ่มแต่รูปร่างตัวป๋าเฟิงสูงไปหน่อยเมื่อสวมชุดของเขาจึงไม่พอดีตัวสักเท่าไรเห็นข้อมือโผล่ออกมาอยู่ส่วนหนึ่งทั่วป๋าเฟิงสายศีรษะช้าๆมาทางอินฉีอินฉีหลบสายตาของทั่วป๋าเฟิงถอนหายใจแล้วทำความเคารพเงยศีรษะขึ้นยิ้มยิ้มมองที่จูอินเหวินจูหยวนจางรับสั่งว่าสวีอินฉีในเมื่อเจ้าสืบคดีเป็นเจิ้นเป็นในเมื่อเจ้าสืบคดีเป็นเจิ้นขอสั่งให้เจ้าช่วยราชครูหวงสืบให้กระจ่างว่าผู้ใดนำหนังสือไร้สาระนี้เข้ามาในวังและมอบให้อินเหวินลักลอบนำของเข้าวังเป็นโทษใหญ่หลวง เจิ้นนี่เป็นคำเรียกตัวตัวเองของ ฮ่องเต้ ในหนังสือมีแผ่นอัญมณีแตกๆซ้อนกันอยู่สองแผ่น อินฉียิ้มตอบหวงชุน กระหม่อมขอถามหนึ่งประโยคพะยะค่ะผู้ใดบังอาจแอบนำหนังสือเล่มนี้เข้ามาวางมามอบให้ท่านหรือ จูอินเหวินอดกลั้นไม่ยอมตอบสักครู่ก็ก้มศีรษะลง อินฉีเอ่ยว่าโปรดให้กระหม่อมยืมหนังสือเล่มนี้เถิดพะยะค่ะ จูหยวนจางพยักพระพักตร์ครับขันทีรับใช้ถือหนังสือและแผ่นอัญมณียื่นไปที่มือของอินฉี อินฉีลังเลชั่วครู่ก่อนจะรับมาเพียงหนังสือจูหยวนจางทรงออกคำสั่งนำกลับไปภายในสามวันต้องสืบให้ความจริงกระจ่าง อินฉีถือโอกาสพลิกหน้ากระดาษไม่เอี่ยมตอบยิ้มยิ้มว่า กระหม่อมไขคดีได้แล้วพะยะค่ะจูหยวนจางเงยศีรษะขึ้นจากฎีกาสายตาเย็นยะเยือก อินฉีสะบัดหนังสือเล่มนั้นดังพรึบเอิญอย่างยิ้มแย้มกระหม่อมขอเรียนถามท่านราชครูว่าพบหนังสือเล่มนี้ที่ใด หวงจือเฉิงตอบอย่างเย็นชาที่ห้องทรงพระอักษรของหวงชุน อินฉีเอ่ยถ้าเช่นนั้นหวงชุนต้องเพิ่งได้รับหนังสือวันนี้ ภายในท้องพระโรงเงียบสงัดอินฉีกล่าวช้าๆว่าห้องทรงพระอักษรเป็นสถานที่ที่ค้นง่ายที่สุด ราชครูสอนความรู้แก่หวงชุนที่ห้องทรงพระอักษรตั้งแต่เช้าจดเย็นไม่มีเวลาพักผ่อน เช่นนั้นจะนำไปที่ห้องทรงพระอักษรเพื่ออะไรจะอ่านหนังสือไร้สาระก็ต้องซ่อนไว้ในห้องบรรทมใต้เสื่อปูหมอนคาดเดาตามนี้แล้วหนังสือเล่มนี้ต้องเพิ่งได้รับมายังไม่ทันได้อ่านสักหน้าเดียวก็ต้องเริ่มเรียนหนังสือจึงจำเป็นต้องรีบซ่อนรีบร้อนซ่อนให้ดีจนความแตกในที่สุดแค่เรียกคนที่เข้าห้องทรงพระอักษรก่อนเริ่มเรียนวันนี้มาถามก็จะทราบพะยะค่ะ หวังจือเฉิงถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าไม่ทันได้อ่านสักหน้าเดียวอินฉีหนีบที่มุมหน้าปก หน้าปกโบกไปทางแสงตะเกียงแล้วตอบว่าหนังสือใหม่จะติดกาวที่กระดาษเปิดอาจลำบากจำต้องใช้น้ำลายแกะแตะถึงจะเปิดออกอีกอย่างหนังสือเล่มนี้มีแม้แต่รอยนิ้วมือเปิดอ่านหน้ากระดาษจะต้องไปเพราะเพิ่งได้รับหนังสือยังไม่ทันอ่านท่านราชครูก็มาถึงพอดีอินชีปิดหนังสือลงมอบหวงจือเฉิงมองหวงจือเฉิงแวบหนึ่งถามว่า ตอนท่านราชครูไปถึงห้องทรงพระอักษรใครอยู่กับหวงชุนหวงจือเฉิงคาดไปถึงว่าอินชีจะสารภาพออกมาเองจึงตอบอย่างโมโหก็ย่อมเป็นเจ้าและสีอินชีจะมีใครได้อีก อินฉียื่นหนังสือด้วยมือทั้งสองคืนกลับไปยอมรับว่าเช่นนั้นก็เป็นความผิดของกระหม่อมเองไม่ใช่ความผิดของใครกระหม่อมสมควรตายอย่างยิ่งนักฝ่าบาทได้โปรดลงโทษด้วยพะยะค่ะจูหยวนจางสวนเสียงดังเพียงหนังสือไปบนโต๊ะทรงงานหลีประเนตรพิจารณาอินชีสักครู่งกเสียนและตรัสเสียงเย็นโบยสี่สิบครั้ง จากนั้น จากนั้นทรงมีรับสั่งอินเอินเอาหนังสือเจ้ากลับไปหวังจือเฉิงขมวดคิ้วคัดค้านฝ่าบาทจูหยวนจางตรัสว่าคุกเข่าลงทั่วปะเฟิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆหมุนกายหยิบไม้กระบองมาอินฉีเองก็ลักแล้พยักหน้าน้อยไปทางจูอินเหวินเป็นการบอกว่าไม่เป็นไรจากนั้นคุกเข่าลงหันไปทางจูหยวนจาง สายตาของอินฉีจ้องเขม็งไปที่รองเท้ามังกรทั้งสองใต้โต๊ะส่งงานมังกรทองที่ปลายรองเท้าแยกเขี้ยวกลางกรงเล็บ ทั่วประเฟิงยืนเท้าข้างหนึ่งอยู่หน้าอีกข้างหนึ่งอยู่หลังอย่างมั่นคงถือกระบองที่ทำจากเหล็กล้วนหนักสามสิบจินไว้รวมพลังไว้ที่ข้อศอกก่อนจะพลิกมือหวด เมื่อไม้กระบองหวดลงไปเกิดเส้นโค้งสีแดงชานขึ้นบนอากาศโอ้ยจูอินเหวินไหลสั่นสะท้านดวงตาทั้งสองปิดลง ค่ำคืนนั้นดวงจันทราอยู่เหนือกำแพงวังหน้าที่ห้องรับ หน้าที่ห้องรองผู้บัญชาการภายในเรือนขององครักษ์เสื้อลายอินฉีนอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียงที่แผ่นหลังบั้นท้ายและขาอ่อนต้นขาเต็มไปด้วยบาดแผลทั่วปะเฟิงมือหนึ่งถือชามยาใช้มือหนึ่งกวนยาทาแผลสีดำกินฉุนไปมาจากนั้นทาบนหลังของอินฉี อินฉีถอนหายใจเอ่ยกลัวเสียงครวญครางเล่าปามนิ้วมือเจ้าสากยังนักเปลี่ยนเป็นหลงชิง ทั่วป่าเฟิงวางชามยาลงหานกายออกไปผ่านไปก็ถึงก็ยังเห็นจะเรียกหลงชิงมาแต่กลับเข้าห้องอินฉีอีกครั้งอย่างรวดเร็วปานสายลมคราวนี้มือซ้ายสวมถุงมือผ้าไหมเอาไว้เอ่ยว่าลงมือได้ดีเจ้ารู้ว่าฝ่าบาทต้องการแต่งตั้งจูอินเวินเป็นราชญาติหรือแค่เดาเอาโบยสี่สิบครั้งวันนี้ก็สิบน้ำใจเพื่อขึ้นเป็นวันหูโหในวันหน้า เพื่อขึ้นเป็นวันหูโหในวันหน้า บรรณศาสตร์ชั้นโหกินศักดินาหมื่นครัวเรือน อินฉีตอบอย่างเกรี้ยวกราดไม่ได้วางแผนอะไรสักหน่อยทั่วป้าเฟิงมองอินฉีสักครู่ก็พยักหน้านั่งลงข้างเตียงแล้วทายาให้ต่อทันทีที่ยาโดนแผ่นหลังอินฉีก็ร้องเสียงล้มด้วยความเจ็บปวดทรมานโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บนี่เป็นถุงมือผ้าไม้จากทางตะวันตกยังเจ็บอยู่อีกหรืออินฉีโกรธจนตัวคุมตัวเองไม่ไหวผ่านไปสักครู่ถึงตอบว่าเจ้าถึงกับตีจริงๆหรือทั่วปะเฟิงเอ่ยเยาะเย้ยกันว่าเจ้าไอ้ข้าตีจริงๆอินฉีทั้งสลดทั้งแค้นเรื่องวันนี้ข้าจะจำเอาไว้ทั่วปะเฟิงไม่หยุดมือพึมพำเอ่ยประโยคหนึ่งเบาๆ อินฉีเจ็บจนสติเลื่อนลอยถามเสียงตะกุกตะกักพูดอะไรภาษาทูเจียเหรอ ซาเป่าเติร์กเลลอนทูเจีย ทั่วป๋าเฟิงไม่ตอบทายาอินฉีอย่างตั้งใจยานั้นก็ได้ผลอย่างชัดเจนตอนทาเจ็บปวดราวกระโดนเข็มทิ่มแต่เมื่อผ่านไปสักพักกลับเย็นสบายไม่เจ็บไม่ปวดรักษาบาดแผลภายนอกได้ผลเป็นอย่างยิ่ง อินฉีเปลือกตาหนักอึ้งง่วงเหงาหาวนอนทั่วป๋าเฟิงทายาจนเสร็จฝ่ามือใหญ่ลูบถึงไหล่ของอินฉีและไล้ตามเรียวคอไปมาอย่างพึงพอใจ ถุงมือผ้าไหมเนื้อบางนุ่มรื่นหาใดปาน อินฉีรู้สึกได้ถึงสัมผัสของชั้นผ้าไหมที่แตะโดนผิวหนังรางๆถึงขนาดรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่มาจากมือของทั่วป้าเฟิงมือเรียวยาวข้อนิ้วชัดเจนของทั่วป้าเฟิงลูบไล้ไปมาซ้ำๆที่ต้นคออินฉีนิ้วโป้งคลึงติ่งหูของเขาไม่หยุดอินฉีโดนลูบจนทั้งหน้าทั้งหูแดงเรื่อเบื้องล่างแข็งตัวขึ้นมาเบียดเสือกกจึงเอ่ยถามเจ้าทำอะไรนะแข็งโดเลยเหรอทั่วป้าเฟิงลูบไปหน้าของอินฉีและเอ่ยติดตลกว่าพลิกตัวให้ข้าดูหน่อยสิอินฉีร้องว่าไสหัวไปเลย เฮ้อวันนี้เจ้าเดินคุมตัวลากกลับมาตลอดทางหัวเข่าหนัง ถลอกปอกเบิกหมดแล้วต้องทายาด้วยเวลานี้ไม่ว่าอย่างไรอินชีก็ไม่ยอมหันกายเด็ดขาดไม่ต้องแล้วทั่วป๋าเฟิงดึงผ้าห่มผืนบางคลุมบนร่างอินชีอย่างนุ่มนวลและหมุนกายออกนอกประตูไป อินชีสติเลือนรางก่อนจะพลอยหลับยินเสียงน้ำกระชอกดังเปาะแปะจากนอกห้องก็รู้นั่นคือเสียงทั่วป๋าเฟิงกำลังซักเสื้อผ้าของพวกเขาอยู่ ดีจริงๆเนาะศิษย์พี่นี่ภายในสวนอันเงียบสงัดดวงจันทร์สว่างไสวส่องแสงลงบนตัวของทั่วป๋าเฟิงสวมเพียงเสื้อบางๆขับให้ผิวดูขาวผุดผ่องกว่ายามปกติทั่วป๋าเฟิงซักชุดองครักษ์เสร็จก็นำไปตากถอดถุงมือแล้วยกมานั่งตัวเตี้ยตัวหนึ่งมานั่งท่าประหนึ่งหมาป่าอยู่หน้าเตียงอินฉีเดินไปมาอยู่นานแล้วคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายก็หยิบถุงมือเล็กๆถุงหนึ่งออกมาจากอกในถุงบรรจุเศษเงินหลายตำลึงทั่วป้าเฟิงยัดเงินถุงน้อยไว้ใต้หมอนของอินฉีซ่อนไว้เป็นอย่างดีอินฉียังคงไม่ไหวติงนอนคว่ำแนบใบหน้าหมดจดบนหมอนนิ่มหันศีรษะมาทางทั่วป้าเฟิงลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะแสดงว่าหลับสนิท ทั่วป๋าเฟิงสีหน้าไร้อารมณ์ยื่นมือไปลูบริมฝีปากของอินชีผ่านไปเนิ่นนานก็ถอดเสื้อตัวบางออกเปลือยกายท่อนบนแล้วปีนขึ้นไปนอนท่าเดียวอินชีบนเตียงหันศีรษะไปหาเขาใบหน้าทั้งสองใกล้ชิดกันอย่างยิ่งสลับกันหายใจเข้าออกในที่สุดกลับไปอย่างนั้น จบแล้วนะครับขอบคุณครับ